อ่ะตอนนี้กำลังเห็น วัยรุ่น อายุกำลังจะครบหกสิบในอีกไม่กี่เดือน <laughs> พี่หมูพี่ชายผมนะครับ เอ่ออะไรพี่ออกมาแก้ไขปัญหาอะไรพี่เมื่อกี้ <laughs> เสียงดังตืดตืดตืดไปไร
ไฟโซล่ามันมัน มัน เออแล้ว
มันเกินเหรอพี่
มัน มันมันนอนนั่นแหละ
เหรออ้าวแล้วพี่ต้องทำยังไงเอาไหนพี่ลองไปดูดิพี่ทำได้เหรอพี่มองไม่เห็นพี่ทำได้เหรอ อ่าก็จะใช้วิธีการก็คือต้องใช้มือมือค้ำก่อนแบบนี้ เนี่ยเนี่ยมีเสียงดังตืดตืดแบบเนี้ย เอ่อ ระบบมันอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วพี่หมูแกก็จะค่อยๆคำไป ให้ผมเรากลัวเหลือเกิน กลัวว่าแกจะตายเพราะไฟฟ้า แต่แกก็บอกว่า <laughs> ตายได้ก็ดี <laughs> เออพี่ยังต้องอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเสียงไอ้เตือนตืดๆมันจะหายไปไหม มันก็จะมีสองอย่างถ้าตืดๆแบบนี้คือไฟ ล้นหรือว่าไฟไม่พอครับพี่วันนี้แดด แดดมาเยอะน่าจะล้นเปล่าพี่ไฟน่าจะล้นเปล่า
สงสัยมันจะล้นแหละแต่อันนี้มันล้นแล้วเราต้องเปิดเปิดพัดลมเปิดแบบแบบเปิดลอยช่วยไงแต่นี่หม้อหุงข้าวมันก็
อืม
เสียบแล้วแต่มาแต่ทำไม
ยังดังอยู่
เออทำไมมันยังดังอยู่อ่ะ
อืม
อันนี้คือแบบจะเป็นประสบการณ์ มาใหม่อีกแบบนึง
อืมอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวจะต้องมีการนั่นแหละ ทั้ง ปิดช่วยทั้งหลายอย่างเลย อ่าขยับ <laughs> อ่ะโอเค ไอตัวผมเองผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟด้วยนะครับแต่ที่จริงแล้วพี่หมูเนี่ยถ้าแกตาดีเนี่ยแกมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟ เอ่อเรียกได้ว่าก็ถือว่าแก้ปัญหาได้แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวยังไงแกก็ยังใช้ความพยายามของแกอยู่ คงจะต้องแก้ปัญหาได้แหละ ไม่มีปัญหาอะไร